สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะทำหัวข้อคุณและเขาคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ใช่คู่แท้ของคุณไหมนะคะก่อนอื่นใครที่เข้ามาเจอพี่นกคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากติดตามด้วยนะ ฝากกด subscribe นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะเพื่อนๆอย่าลืมนะกดติดตามนะ subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเมื่อคืนไม่ได้มาอัพคลิปให้พี่นกปวดหัวมากเลยนอนดึกเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำหัวข้อคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่หรือดูใจกันหรือดิวอยู่ตอนนี้เขาคนนี้จะคนคุยคนอะไรไม่รู้แหละนะคะเขาคนนี้ใช่คู่คุณไหมนะคะใช่คู่แท้ของคุณหรือเปล่านะคะอธิษฐานนึกหน้านึกชื่อเขานะคะแล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะพลังงานนี้เป็นพลังงานสุ่มพลังงานแรนดอมนะคะอาจจะมีตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะหรือถ้าคุณมีคนคุยคนคบอยู่แล้วอธิษฐานนึกหน้านึกชื่อเขาอธิษฐานนึกหน้าโฟกัสหน้าโฟกัสชื่อเขานะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อพี่นกก็สแกน QR เข้ามาคุยกันได้นะคะตอนนี้มีโปรนะแบบรายคำถามนะคะแล้วก็มีทุกรูปแบบเลยแหละเพื่อนๆแล้วใครที่มีทุกข์มากเครียดมากหรือคุณงบไม่พอก็ทักเข้ามาเดี๋ยวพี่นกให้คุณดูนะคุณมีเท่าไหร่ล่ะเข้ามาคุยกันก่อนนะคะถ้าคุณเจอเรื่องราวมากมายเพราะพี่นกมีประสบการณ์ที่ฮิวคนหลายปีอยู่ประมาณเกือบ20กว่าปีละ10กว่าปีได้แล้วนะคะจะ20แล้วแหละเนาะก็เข้ามาคุยกันถ้ามีเรื่องทุกข์เครียดถ้าคุณกำลังหาคนปรึกษาเข้ามาค่ะเนาะเนาะถ้าคุณมีงบเท่าไหร่ก็บอกพี่นกได้ถ้างบของคุณไม่พอถ้าทุกข์มากเครียดมากจริงๆอันนี้ให้สำหรับคนที่มันทุกข์เครียดจริงๆเนาะก็เข้ามาคุยทักเข้ามาเลยไม่ต้องอายค่ะเนาะพี่นกพร้อมช่วยคุณนะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเราก็มีเช็คพลังงาน twin flame ด้วยถ้าคุณสนใจสงสัยว่าคู่ของคุณใช่ twin ไหมนะแล้วก็ใช่คู่ระดับใดถ้าอยากเช็คก็เข้ามาเช็คไพ่12ใบก็มีนะคะมาดูค่ะ เขาคนนี้อธิษฐานนึกหน้านึกชื่อ เขาคนนี้ใช่คู่แท้คุณไหม คนที่คุณคบอยู่ใช่คู่แท้ของคุณหรือเปล่า พลังงานกระเด้งเอาเลย The Emperor มาเลยเขากระเด้งมาพี่นกหยิบขึ้นมาได้นะจะร่วงลงไปข้างล่างเมื่อสักครู่เอามือช้อนไว้ นะ The Emperor นะคะโอ้คนนี้เป็นผู้ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่3ถ้วยพลังงานของการแต่งงานใช่แล้วล่ะค่ะนะใช่คู่คุณแล้วแหละคู่ที่จะได้แต่งงานกัน คุณสองคนเจอกันในการที่ น่าจะเจอกันในเหตุการณ์ที่เพื่อนฝูงนัดแนะให้มาเจอกันหรือเจอกันในปาร์ตี้หรือ เจอกันในตอนที่ เป็นคนกลุ่มเพื่อนกันนะคะนัดมาเจอกันไปทานข้าวไป meeting ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์คนคนนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่จบไปแล้วกับคุณได้นะคะ คนคนนี้ใช่คู่แท้คุณไหมใช่ค่ะคู่ที่จะได้อยู่ด้วยกันจนตายจากกันเลย The Death มาเนาะ The World พลังงานของคู่การแต่งงาน คนคนนี้เป็นพลังงานของคู่กับคุณน่ะน่าจะมีประเด็นกันอยู่ มีการทะเลาะ มีการฟาดฟัน มีการ แพ้เอาแพ้เอาชนะกันนั่นแหละ The Star นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เฉิดฉาย เป็นคนที่โดดเด่นมาก เป็นคนที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่เนาะเพื่อนๆ เขาคนนี้ใช่คู่แท้คนไหมโอ้พลังงาน10ถ้วย3ถ้วย The World นะคะ คนคนนี้คือคู่ที่จะมาแต่งงานกับคุณจริงๆ คุณอธิษฐานถึงใคร The Magician คู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดพาให้มาเจอกันโอ้พลังงานสวยอ๋อคู่ที่จะอยู่ทองคู่ตายจากกันไปเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่จบกันไปแล้วพักเบรกในความสัมพันธ์โอ้ใช่จริงๆเลยอีกหนึ่งใบ นะคะเขาคนนี้คือคนที่มีบาดแผลในใจนะคะเขาคนนี้พลังงานโดดเด่นไปในทิศทางที่คนที่เคยมีความรักที่เจ็บปวดนะรักรันคุดเจ็บปวดจุดใจอะไรอาวรนะคะเขาคนนี้คือพลังงานของคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้ Emperor มาเป็นใบแรกแบบนี้นะคะพ่อไม้แม่ไม้ที่เจ็บปวดสามดาบตอนนี้ยังมีบาดแผลคาใจอยู่เลยใช่ไหมอ่ะหรือว่าเป็นหนุ่มโสดนะคะหนุ่มใหญ่ก็ได้แต่เคยมีรักสามเศร้าแล้วก็เลิกกันไปแล้วได้นะคะคนคนนี้ใช่คู่แท้ของคุณไหมพลังงานโอ้อ่านง่ายมากใช่ค่ะเป็นคู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดพาให้มาเจอกันคุณสองคนคือคู่ที่จะได้มาแต่งงานกันแน่นอนเป็นคนตอนนี้ถ้าคุณ move on กันอยู่ปั้นทุก move on เป็นวงกลมแหละเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีการวนลูปกลับมาแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จแน่ชาวรักทางไกลได้เช่นกันแล้วก็เป็นชาวที่ความสัมพันธ์ที่ประเด็นมีประเด็นจบกันเลิกกันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตจะมีการกลับมาสู้มาไปต่อมาสร้างต่อในความสัมพันธ์นี้มีปัญหาอะไรอยู่มีประเด็นแบบไหนไม่รู้1 2 3 4 5 5ไม้นะคะเป็นพลังงานของคนที่มันไม่จบแล้วจบเลยเป็นพลังงานของคนที่ทะเลาะแต่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้อีกหนึ่งพลังงานนะคะพลังงานพี่นกจะอ่านไปให้หลายๆพลังงานเลยพลังงานของคนที่รู้จักกันจากการเป็นเพื่อนฝูงได้รู้จักกันจากการที่นัดแนะไปทานข้าวรู้จักกันจากทางโซเชียลได้ส่วนใหญ่หรือเป็นพลังงานของคนที่คุยกันผ่านโซเชียลซะส่วนใหญ่นะเพื่อนๆนะเป็นพลังงานของคนที่เคยมีบาดแผลเก่าได้เขาคนนี้คนที่จบไปแล้วคนที่กำลังจะจบหรือคนที่ทะเลาะกันแล้วมีการหันหลังกันไปนั้นมีการทำสร้างบาดแผลให้การเจ็บปวดหรือคนคนนี้อาจจะมีบาดแผลในใจแล้วมาเจอคุณมีพลังงานของการหักหลังรักสามเศร้ารันคุดจิตใจเจ็บปวดเนาะเขาคนนี้คือคู่แท้ของคุณค่ะนะคะ10ถ้วย3ถ้วย The World นะเป็นพลังงานของ The Emperor เนี่ยคู่บุญหนักสัตว์ใหญ่เขาคนนี้เป็นพลังงานของคู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดพาให้มาเจอคุณด้วยนะคะเขาคนนี้คนใช่คู่แท้คุณใหม่ใช่นะคะใช่คู่แท้ของคุณเนาะตอนนี้คุณเจอประเด็นอยู่แหละนะ เจอประเด็นในเรื่องของการที่มีการเลิกลา มีการจบ มีการพัง ไปในความสัมพันธ์เนอะตอนผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเนี่ย The Star กับสี่ถ้วยนี่มีผู้หญิงผู้ชายเข้าหาเขาเยอะนะคะ เป็นคนฉลาดด้วยเขาน่าจะทำเรียนมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งฉลาดนะอาจจะทำเกี่ยวกับงานช่างกลซ่อมรถซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ The Death นะเกี่ยวกับช่างกลช่างเหล็ก5ดาบได้นะคะ The Star เนี่ยคนคนนี้หน้าเขาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วได้นะเป็นคนที่โดดเด่นด้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะมีแรงดึงดูดสูงเป็นคนที่เป็นเจ้าคนนายคนเป็นชาวต่างชาติก็ได้ The World กับ The Emperor เนี่ยพลังงานของคนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็เยอะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ The Emperor นี่คือเขาเป็นชาวต่างชาติได้เป็นคนที่รักจริงหนักแน่นคนที่จะมาแต่งงานเป็นสามีภรรยาของคุณในอนาคตนี่แหละ Emperor มาใบเนี่ยชัดเจนมากเป็นคนที่มั่นคงหนักแน่นเป็นคนที่มีอีโก้จัดหนักจัดเต็มก็จริงเขานะเป็นคนที่ไม่ยอมลุกจากบัลลังก์จริงเป็นมนุษย์หินก็จริงแต่คุณรู้ไหมเขามั่นคงต่อคุณมากคนนี้นะคะไม่มองถ้วยไม่มองหญิงไม่มองชายคนไหนแล้วโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วคนคนนี้นะคะสี่ถ้วยคือพลังงานของคนที่ไม่มองอะไรอีกแล้วมองเพียงแค่คุณคนเดียวก็เขาก็อยากจะสามถ้วยเขาอยากไพ่ดีอ่ะเนอะ นะคะคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่คุณรู้จักผ่านโซเชียลเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะก็อ่านให้หลายๆพลังงานเมื่อเข้ามาดูกันหลายๆพลังงานเนอะเพื่อนๆนะคะพลังงานสวยนะคะใช่ค่ะเขาคนนี้ไม่ต้องเปิดเยอะเลยเขาคนนี้คือคู่แท้ของคุณคู่ที่จะได้แต่งงานในอนาคตนั่นแหละแต่มันต้องผ่านสอบกันก่อนแหละเมื่อพลังงานห้ามไม้มา The Death มานะคะมันมีการเปลี่ยนผ่านคุณกลับมารอบนี้เป็นพลังงานของคนที่กลับมาแล้วจะไม่ซ้ำเดิมไม่ซ้ำรอยเป็นพลังงานของคนที่กลับมารักกลับมามั่นคงกลับมาชัดเจนกลับมาแต่งงานนะคะกลับมาเข้าหาเข้าบ้านถ้าคนคนนี้คุณไม่เคยไปบ้านเขาไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการพูดคุยและจะได้แต่งงานเนี่ยนะ ไพ่ของการแต่งงานนะฮะ ไพ่ของการแต่งงานเกิดขึ้นถึง3ใบเราเปิดแค่10ใบ12พบใต้สำรับ คุณสองคนได้แต่งงานกันแน่นอนแล้วได้อยู่กันจนตายจากกันไปเลย The Death นะคะมาดูอีกสิ ไพ่โรแมนต์ ยืนยันหน่อยซิว่าคุณสองคนเป็นคู่แท้เปล่า Oh let your friend help you นะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะคุณสองคนก็ confirm แหละ10ถ้วยมาละ The World มาละ3ถ้วยมาแล้วไม่มีอะไรต้อง confirm อีกแต่เราให้ romance guide นิดนึงในความสัมพันธ์นี้ heart to heart conversation นะคะ conversation นะคะ ลิ้นพันกัน release your age ปลดปล่อยความทุกข์ความเครียดกังวลของคุณก่อนในความสัมพันธ์นี้คุณถึงจะไปถึงระดับขั้นที่จะกลับมาเป็นแต่งงานและครองคู่กัน Let your friend help you ให้เพื่อนๆของคุณช่วยคุณไปปรึกษาไปหาความรู้นะคะเปิดใจคุยกันในความสัมพันธ์นี้คุณสองคนได้ไปฮันนีมูนกันแน่นอนเมื่อ10ถ้วย3ถ้วย The World มาแบบนี้ความสัมพันธ์ได้แต่งงานและได้ไปฮันนีมูนกันแน่นอนในอนาคตนะคะ Codependency นะความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณเจอประเด็นเนี่ย1 2 3 4นะคะ คุณสองคนต้องผ่านจุดนี้ก่อนแหละ The Death กับ 5 ดาบอ่ะเนาะ True very soon ในอนาคตอันใกล้บางคู่บางคนอนาคตอันใกล้นี้จะได้มีการกลับมาคุยกัน พูดคุยเคลียร์กันนะคะเพื่อนๆ forgiving and learning คุณสองคนต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันเนาะ เดี๋ยวก็อะไรอีกคะ เนี่ยมีปัญหามีประเด็นเยอะแยะมากมายเลยในความสัมพันธ์นี้นะโอ้ calling in your soulmate เขาคนนี้คือ soulmate ของคุณที่คุณสองคนร้องขอจากจักรวาลเอาไปอีกหนึ่งใบใต้สำรับ โอ้โห past life past life relationship พี่นกก็ไม่รู้นะเนี่ยเปิดออกมาไล่ คุณสองคนคือ past life กันจริงๆ ก็ตรงเลยกับ3ถ้วย10ถ้วยพลังงานสอดคล้องกันมากๆนะ3ถ้วย10ถ้วย The World นี่คือพลังงานของไพ่ของการแต่งงานเปิดแค่11 12ใบ มาถึง3ใบไพ่ของการแต่งงาน โอ้โห คุณได้สมหวังแน่นอนคุณสองคนคือคู่แท้ที่ต้องผ่านสอบกันก่อน พลังงานของ karmic ที่จะกลายเป็น soulmate ในอนาคตนั่นแหละเนาะเรามาดูข้อความนิดหนึ่งเพื่อนๆเนาะ ข้อความนะคะ พี่นกโดนฝนแล้วปวดหัวมึนงงมากเลยสมองตอนนี้นะ เจ็บหัว เจ็บปวดหัวปวดเทศ <laughs> เจ็บหัว เจ็บหัวมากค่ะ ตอนนี้เจ็บมากเลยเนี่ย สมองมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะนะคงจะไปไม่ไหวหลายคลิปแล้วว่าจะทำ2คลิปเนี่ยได้แค่คลิปเดียวแล้วมั้งคลิปนี้ก็สั้นด้วย ก็คงจะได้แค่คลิปเดียวเพื่อนๆ คนคนนี้คือคู่แท้ของคุณที่จะต้องผ่านสอบกันก่อนในอนาคตจะได้ไปฮันนีมูนแน่นอนเพราะจิตวิญญาณของเขาคือ past life ของคุณที่กลับมาเจอกันอีกคู่ที่คุณสองคนอ้อนวอนขอทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา เขาคนนี้อยากบอกอะไรคุณบ้างถ้าบอกได้ ฉันเสียใจที่โกหกคุณ หมายเลข34คุณเขาได้นะคะ ฉันซ่อนตัวตนที่แท้จริงของฉันจากคุณ หมายเลข9เขาบอกว่าเขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขาจากคุณนะ เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขาจากคุณนะคะ อะไรอีก คุณสองคนต้องเรียนรู้เปิดใจคุยกัน เรียนรู้ที่จะให้อภัยกันนะเพื่อนๆนะ Release your ex กลับมารักตัวเองก่อนนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถคืนคำพูดของฉันได้ หมายเลข 43 นะคะ มีหลายอย่างที่ทำให้ฉันนึกถึงคุณ หมายเลข 29 นะคะ ฉันเข้าใจคุณแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกันนะคะ คุณไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหนที่ต้องปล่อยคุณไปนะคะ เขาทุกข์ทรมานเนาะเขาคิดถึงคุณฉันรู้ว่าฉัน ล้ำเส้นกับคุณนะคะหมายเลข37เนาะ หมายเลข11นะคะฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้นะคะเขาคิดถึงคุณมากเนี่ย พลังงานของเดอะสตาร์ความคิดถึงนะคะเมื่อสักครู่ก็มาเขาคิดถึงคุณมากคนนี้ฉันจะรอคำตอบจากคุณนะคะหมายเลข44เนาะ ประจำตัวคุณเขาได้หมายเลขกันนะคะมันเป็นความผิดของฉันที่ฉันก็โทษคุณนะคะ เนี่ยคู่ที่เจอประเด็นไงนะ อะไรอีกคะ24เราทั้งสองรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนใต้สำรับให้อีกหนึ่งใบ เวลามันไม่เหมาะกับเราเลยนะคะ เวลาไม่เหมาะกับเราเลย เนาะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งส่วนสำหรับใครที่งบไม่พอเจอทุกข์มากหนักมากเครียดมากเข้ามาคุยกันไม่ต้องลังเลมีเท่าไหร่เข้ามาคุยเนาะพี่นกจะฮิวคุณจริงๆนะเพราะในเรื่องของการดูดวงของพี่นกไม่ได้เน้นเรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวแต่จะเน้นฮิวคุณให้สบายใจใครอยากได้ความสบายใจเข้ามางบไม่พอก็เข้ามาพี่นกจะฮิวคุณและจะช่วยคุณจริงๆ เนอะเพราะพี่นกมีประสบการณ์ของการฮิวคนเนี่ยมา10 กว่าปีเกือบ20แล้วถ้าคุณทุกข์เครียดพี่นกจะช่วยเข้ามานะคะประมาณนี้เนาะสวัสดีขอบคุณมากๆขอให้ทุกคนเจอรักแท้คู่แท้นะคะเจอรักดีๆสวัสดีค่ะ